นิทานชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธ นิทานชาดกไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรม แต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต่างๆ เพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดี หลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้ สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่น ชาดก ห้าร้อยชาติ สุขวิหารีชาดก ชาดกว่าด้วยสุขอันเกิดจากการบรรพชา ในสมัยพุทธกาล หลังจากที่เจ้าชายสิทธัตถะเสด็จออกผนวชแล้วนั้น พระภัททิยะซึ่งเป็นพระอนุชาได้เสด็จเสวยราชสมบัติกรุงกบิลพัสสืบต่อสันตติวงศ์แวดล้อมอยู่ด้วยราชองครักษ์ผู้ถวายการอารักขาอย่างแน่นหนาและใกล้ชิด แต่พระองค์ก็ยังพระปริวิตกต่อพยานอันตราย อันจะพึงเกิดจากการประทุษร้ายอยู่เนืองนิด ไม่เคยมีความสงบและเป็นสุขเลย
เราจะทำเช่นไรดี มีแต่คนมุ่งจะปองร้าย แย่งชิงราชสมบัติ มองไปทางไหนก็มีแต่ทหารรายล้อม ไหนจะต้องคอยระวังตัว ไหนจะต้องแก้ปัญหาความเดือดร้อนของเหล่าราษฎร โอ้ย นี่ชีวิตเราจะหาความสงบไม่ได้เลยเหรอ
สมเด็จพระภัททิยะจึงตัดสินพระทัยออกผนวชในพระพุทธศาสนา ได้บำเพ็ญเพียรจนหมดกิเลสเป็นพระอรหันต์ เดินทางภิกขาจารไปทุกหนทุกแห่งโดยลำพัง พระองค์ได้พบกับความสุขอย่างแท้จริง โดยไม่ข้องอยู่กับอิสริยยศและอันตราย จึงเปล่งอุทานขึ้นว่า
เออสุขจริงเนาะสุขจริง
พวกท่านดูพระภัททิยะสิ พร่ำบ่นว่าสุขจริงหนอสุขจริงหนอฮ่าช่างไม่สำรวมจริงๆ
อืมอย่างนี้เราต้องนำความไปบอกแด่องค์พระศาสดาให้รู้ซะแล้ว จะได้ไม่เสื่อมเสียสมณเพศอย่างเรา
ใช่ใช่งั้นจะรออยู่ทำไมล่ะ ไปกันเลยดีกว่า
พระภิกษุทั้งหลายผ่านมาได้ยินเข้าจึงติเตียนและไปกราบทูลให้พระพุทธองค์ได้ทรงทราบ
ข้าแต่องค์พระศาสดา ท่านภัททิยะกระทำตัวไม่เหมาะสม เป็นสมณะแท้ๆ แต่กลับอุทานออกมาว่า สุขจริงหนอ สุขจริงหนอ
จริงด้วย สงสัยยังอาลัยกับราชสมบัติเป็นแน่
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ท่านภัททิยะมิได้เปล่งวาจาออกมาเพราะอาลัยในราชสมบัติกรุงกบิลพัสและก็มิใช่ต้องการอวดอ้างความเป็นพระอรหันต์ดังที่พวกท่านทั้งหลายหลงเข้าใจหรอกนะ นี่คือปกตินิสัยที่ท่านมีมาแต่ชาติปางก่อน เมื่อได้ฟังดังนั้นพระภิกษุทั้งหลายจึงกราบทูลอาราธนาให้พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเล่าเรื่องราวในอดีตชาติของพระภัททิยะให้ฟัง พระพุทธองค์จึงทรงระลึกชาติแต่หนหลังด้วยบุพเพนิวาสานุสติญาณแล้วตรัสแก่พระภิกษุทั้งหลายดังนี้ พุทธกาลสมัยหนึ่งในรัชสมัยที่พระเจ้าพรหมทัตครองกรุงพาราณสีอย่างสงบร่มเย็นอยู่นั้นยังมีฤาษีผู้มีความฉลาดปราดเปรื่องผู้หนึ่งมีนามว่าอุทิจจะ อุทิจจะฤาษีได้พิจารณาเห็นโทษของการครองเรือนและเห็นอานิสงส์ของการออกบวช
เฮ้ย เหตุไฉนชีวิตของเราเนี่ยจึงมีแต่ความวุ่นวาย มีความสุขแต่เพียงกายภายนอก หาความสุขที่แท้จริงได้ยากยิ่งนัก เห็นทีเราต้องมุ่งหน้าเข้าหาธรรมซะแล้ว
เมื่อคิดได้ดังนั้นอุทิจจะนำทรัพย์สมบัติทั้งหมดที่มีออกแจกจ่ายเป็นทานให้แก่คนยากคนจนคนยากไร้
โอ้ยท่านอุทิศจะเอาของมาแจกแน่พวกเรามารับกันเร็วๆ
จำเริญจำเริญเถอะพ่อคุณ
ขอให้ท่านทั้งหลายมีความสุขในทานที่เรามอบให้ เอาแบ่งแบ่งรับไปนะ ไม่ต้องแย่งกันนะ ได้ทุกคน
ช่างใจบุญสุนทานจริงๆ
จากนั้นก็ตัดสินใจออกบวชเป็นฤาษีมุ่งมั่นปฏิบัติธรรมฝึกสมาธิจนได้ฌานโลกีบรรลุสมาบัติแปดมีลูกศิษย์ลูกหามากถึงห้าร้อยคนเป็นบริวารจนเป็นที่เคารพนับถือยกย่องของพระเจ้าพรหมทัตและชาวเมืองทั่วไปเป็นอันมาก ล่วงเข้าสู่ฤดูฝน มีฝนตกหนักไม่เหมาะแก่การเจริญภาวนาในป่า ฤาษีอาจารย์จึงพาศิษย์เข้ามาพำนักในเมือง พระเจ้ากรุงพาราณสีจึงพระราชทานพระราชอุทยานให้เป็นสถานที่บำเพ็ญภาวนา
นมัสการท่านอาจารย์กำลังเข้าหน้าฝนแล้วข้าพเจ้าเห็นควรว่าให้ท่านอาจารย์พาคณะศิษย์มาเจริญภาวนาในอุทยานของข้าพเจ้าด้วยเถิดอยู่ในป่าฟ้าฝนตกจะไม่สะดวกต่อการเจริญภาวนาธรรม
เจริญพรเจริญพรมหาบพิตรช่างเป็นผู้มีน้ำใจจริงอาตมาก็ขอขอบใจมหาบพิตรมากนะ
จวบจนสิ้นฤดูฝน พระเจ้าพรหมทัตทรงเห็นว่าพระฤาษีอาจารย์นั้นชราภาพมากแล้ว จึงอาราธนาให้ท่านพำนักอยู่ต่อ ส่วนลูกศิษย์ก็ให้กลับไปบำเพ็ญเพียรในป่าหิมพานต์กันเองตามลำพัง
มหาบพิตรบัดเนี้ยก็หมดหน้าฝนแล้วอาตมาขอลาท่านกลับไปเจริญภาวนาในป่าตามเดิมนะ
ช้าก่อนท่านอาจารย์ บัดนี้ท่านนั้นชราภาพมากแล้วหากกลับไปอยู่ในป่าตามเดิมคงจะลำบากไม่ใช่น้อยทีเดียว ข้าพเจ้าใคร่ขออาราธนาให้ท่านอาจารย์พำนักในอุทยานแห่งนี้ต่อไปเถิดส่วนลูกศิษย์ทั้งหลายนั้นก็ให้ไปบำเพ็ญเพียรภาวนาในป่าหิมพานต์กันต่อไป
เจริญพรเจริญพรอาตมาขอขอบใจมหาบพิตรมากนะ
พระฤาษีอาจารย์ตัดสินใจพำนักในอุทยานและได้เรียกศิษย์คนโตมาบอกกล่าว และให้นำลูกศิษย์คนอื่นๆกลับไปเจริญภาวนายังป่าหิมพานต์ตามเดิม
ต่อจากนี้ไปอาจารย์จะเจริญภาวนาอยู่ในอุทยานแห่งนี้อาจารย์ต้องฝากเจ้าให้ช่วยดูแลศิษย์น้อยทั้งหลายด้วยนะ
ขอรับท่านอาจารย์ ท่านอย่าได้กังวลไปเลย ข้าจะดูแลศิษย์น้องแทนท่านเอง
ดีมากขอให้พวกเจ้าเดินทางกันโดยสวัสดิภาพนะ
งั้นข้าขอกราบลาอาจารย์เลยนะขอรับ
เมื่อออกเดินทางกลับไปเจริญภาวนาธรรมในป่าหิมพานต์ ศิษย์ทั้งหลายก็ตั้งใจปฏิบัติธรรมอย่างสงบ โดยมีศิษย์คนโตเป็นผู้ดูแลความเรียบร้อย หลายวันผ่านไป ศิษย์คนโตก็เกิดคิดถึงและเป็นห่วงอาจารย์ฤาษีขึ้น
คิดถึงอาจารย์เหลือเกิน ป่านนี้ท่านจะเป็นเช่นไรบ้างนะ นี่ก็นานวันแล้ว เห็นทีเราต้องเดินทางไปเยี่ยมเยียนท่านในเมืองสักครั้ง ศิษย์น้องทั้งหลาย เราจะออกเดินทางไปเยี่ยมท่านอาจารย์ ในระหว่างที่เราไม่อยู่ พวกท่านจงหมั่นบำเพ็ญเพียรภาวนากันด้วยความสงบเถิด
ขอรับศิษย์พี่ ท่านไปเถอะ ทางนี้ข้าจะดูแลให้เอง
แหมเอาหน้าเชียวนะเจ้าเนี่ย ศิษย์พี่ฝากความคิดถึงถึงอาจารย์ด้วยนะ
อย่าลืมบอกนะว่าพวกเราเป็นห่วง <laughs> แมวไม่อยู่หนูร่าเริง <laughs> สบายเฮ
ศิษย์คนโตเดินทางมาถึงก็ได้พำนักในสำนักของอาจารย์ ขณะที่ศิษย์คนโตกำลังนอนอยู่นั้น พระเจ้าพรหมทัตก็ได้เสด็จมาเพื่อกราบนมัสการพระฤาษีอาจารย์เช่นกัน
เอ๊ะ นั่นใครมานอนอยู่นะ เป็นถึงนักบวชมานอนเพ้ออยู่ได้ ช่างไม่สำรวมจริงๆ ขนาดเรามาแท้ๆยังไม่ลุกขึ้นมาให้การต้อนรับอีก
ฤาษีผู้เป็นศิษย์แม้จะเห็นพระเจ้าพรหมทัตเสด็จมาก็ไม่ได้ลุกขึ้นถวายการต้อนรับตามมารยาทอันดีแต่ประการใด กลับนอนเฉยเสีย มิหนำซ้ำยังเปล่งอุทานออกมาอีกด้วยว่า
สุขจริงหนอ สุขจริงหนอ
พระเจ้าพรหมทัตทอดพระเนตรเห็นแล้วก็ยิ่งรู้สึกขัดเคืองพระทัยจึงตรัสถามพระฤาษีอาจารย์ด้วยความกังวลว่า
ข้าแต่พระฤาษีผู้เจริญ ดาบทหนุ่มผู้นี้เห็นที่จะฉันอาหารจนอิ่มหนำสำราญมากไปเสียแล้ว ถึงครานที่จะลุกขึ้น ได้แต่นอนเปล่งอุทานสบายอารมณ์อันไม่ควรอยู่เช่นนี้
หาใช่เช่นนั้นไม่หรอกมหาบพิตร ศิษย์ของเราผู้นี้เดิมก็เป็นกษัตริย์เยี่ยงพระองค์ เหตุที่อุทานออกมาเช่นนั้น หาใช่เพราะความอิ่มจัด แต่เพราะไม่ต้องการกลับไปแสวงหาความสุขจากราชสมบัติต่างหาก เมื่อพบว่าการได้ออกบวชเจริญภาวนาธรรมนั้น เป็นความสุขที่แท้จริง สุขยิ่งกว่าการเป็นกษัตริย์ ถือว่าเป็นสุขสองชั้น ก็เลยเปล่งอุทานออกมาเช่นนี้แหละมหาบพิตร
ความสุขที่มาจากการออกบวชนั้น กล่าวคือ สุขที่ไม่ต้องหวาดผวาจากการถูกปองร้าย สุขที่ไม่ต้องมีภาระอันใหญ่หลวงในการดูแลทุกสุขของประชาราษฎร และสุขที่ไม่ต้องเป็นภาระแก่ใครๆ ให้ต้องคอยปกป้องอารักขาความปลอดภัย ซึ่งนับเป็นความสุขชั้นแรก อันหนึ่ง สุขจากการบรรลุธรรม เป็นสุขอันล้ำเลิศที่ไม่ต้องอาศัยบุคคลและวัตถุใดๆนับเป็นความสุขชั้นที่สอง ดังที่ฤาษีอาจารย์ได้กล่าวไว้
ชนเหล่าอื่นไม่ต้องรักษาผู้ใดด้วย ผู้ใดก็ไม่ต้องรักษาชนเหล่าอื่นด้วย ดูก่อนมหาบพิตร ผู้นั้นแลไม่เยื่อใยในกามทั้งหลาย ผู้นั้นย่อมอยู่เป็นสุข
พระเจ้าพรหมทัตสดับพระธรรมเทศนาด้วยใจที่เบิกบานแช่มชื่นเข้าพระทัยแล้วก็ไม่ได้ถือโกรธดาบสผู้นั้นอีกต่อไป
ข้าพเจ้าเข้าใจดีแล้ว ถ้าเช่นนั้น ข้าพเจ้าขอลากลับก่อนนะท่านฤาษีผู้เจริญ
เจริญพรเถิดมหาบพิตร
ดาบสผู้ศิษย์เองก็กราบลาพระอาจารย์กลับสู่ป่าหิมพานต์บำเพ็ญเพียรต่อไป ส่วนพระอาจารย์ได้พำนักอยู่ณพระราชอุทยานจนสิ้นอายุขัย เมื่อละโลกไปแล้วได้ไปบังเกิดในพรหมโลกด้วยอำนาจฌานสมาบัติ ในพุทธกาลสมัยต่อมาลูกศิษย์คนโตกำเนิดเป็นพระภัททิยะ พระฤาษีอาจารย์เสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า